สวัสดีครับ ผมกบนะครับ มื้อนี้ครับ ผมมีความฝันล่าสุดเลยครับ ล่าสุดจังไดคือมันจะมีแต่ละจังหวัดครับ จะมีคนขับน้ำแข็งอยู่ และก็มื้อนี้ผมก็ไปพ้อคนฮู้จักคนหนึ่งครับ เป็นพี่ท่านหนึ่งเพิ่นขับรถน้ำแข็งอยู่ อันนี้คือเรื่องจริงครับเพิ่นเฮ็ดงานขับน้ำแข็งอยู่ แล้วเพิ่นฝันว่าเพิ่นขับรถเหยียบศพครับ อันนี้คือในความฝันนะผมเลยถามมาเจ้าฝันหรือเรื่องอะไรเราบอกว่าฝัน แต่ในชีวิตจริงครับเพิ่นก็ขับรถขนน้ำแข็งครับ ตั้งแต่ตี 5กลับฮอดบ้านอีกรอบนึง 2-3 ทุ่มครับ อันนี้คือเรื่องจริง ได้เงินจริงไหมได้ก็ได้เงินอยู่ครับเนาะแต่อันนี้คือเป็นความฝันนะครับเด้อเป็นความฝันของพี่สิงห์ครับเพิ่นมีอาชีพขับรถน้ำแข็ง แต่ว่าความฝันของเพิ่นมันฝันแปลก ฝันว่าขับรถเหยียบศพว่าซั่นผมถามว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ถือเลขบ่เราบอกว่าเราซื้อไว้อยู่ ซื้อเลขไว้ก็คือ52งวดนี้คือเรากับเราฝันอีกมานี่ฝันเกี่ยวกับรถน้ำแข็งที่ว่าเพิ่นขับประจำนี่แหละฝันวันที่5ฝันวันที่5ว่าซั่นแล้วในความฝันเนี่ยคือเพิ่นกลับไปเฮ็ดงานปกติครับในความฝันเนี่ยไปทำงานปกติ ช่วงที่กำลังจะกลับบ้านครับ ช่วงที่กำลังจะเอารถเนี่ยคือไปเข้าบริษัทเพิ่นว่าของก็คือน้ำแข็งเนี่ยคือไม่มีเลยบ่มีน้ำแข็งเลยเด้ในรถก็คือไม่มีน้ำแข็งเลย ว่างเปล่าก็คือจะเอารถไปเก็บนะครับเพราะมันค่ำเนาะก็คือขายเอาน้ำแข็งคือไปส่งแต่เช้าแล้วกับน้ำแข็งกับหมดแล้วล่ะแล้วก็จะเอารถนี้คือไปเก็บเข้าในบริษัท ไปเช็คของสินะไปเคลียร์บิลบัตรพ่อสิฮอดบริษัทครับจะถึงบริษัทแล้วอีกแค่ไม่กี่ร้อยเมตรจะถึงบริษัททางเลี้ยวว่าซั่นขับรถไป มันก็เหมือนกับคล้ายกับคล้ายว่ามีผู้ใดอะนั่งอยู่หน้าอยู่ประมาณอยู่กลางทางล่ะ แต่ว่าเราแนมบ่เห็นครับ เราแนมบ่เห็นว่าเป็นอีหยังสินะแล้วขับผ่านไปเลยครับ ผ่านไปเลยแบบประมาณว่าตึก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 นะเพราะรถน้ำแข็งเป็นรถใหญ่รถ6ล้อแล้วก็เลยว่าตึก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 เหยียบอย่างนอกครับแล้วก็ลงไปเบิ่งครับบัดนี้ ลงไปเบิ่งเป็นคนครับ เป็นคน พี่สิงห์ขับรถเหยียบคนครับ แต่ว่าตอนที่ลงไปครับคือ เหมือนกับขึ้นอืดเด้แต่ถ้าเหยียบคนปกติมันต้องมีเลือดมันต้องมีหนองแล้วก็คือมันจะต้องแบบมีไหม้เลยแหละแต่ว่าเพิ่นลงไปเบิ่งก็คือ มันเหมือนกับศพมันเหมือนกับศพที่เน่ามานานแล้วสินะแล้วก็เห็นมาเนี่ยเห็นเป็นศพ เราปูใช่ไหมครับเราปูอย่างไรเราก็ยื่นนะยื่นเอ๋อเลยยื่นเอ๋อเราเห็นยังบ่ถือเนาะเพราะว่าขับรถมาเป็น10 ปีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้บัดเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเอ๋อเลยบ่นี้เห็นยังบ่ถือบ่นี้ เรากับบ่ฮู้ใช่ไหมครับก็คือ ศพนี่ก็นอนอยู่ รถนี่ก็ต้องเอาไปส่งเพราะว่าอีกไม่กี่นาทีเนี่ยคือเขาจะปิดบริษัทเพื่อที่จะเก็บรถเพื่อจะเช็คบิลเช็คของใช่ไหม ศพก็ย่านมานี่ให้จะได้นอนไปเนาะ เราเลยตัดสินใจครับลากศพ เอามาไว้ข้างทางครับ ลากศพมาไว้ข้างทางแล้วก็เอารถเข้าบริษัท บ่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็นเลยเด้ เราก็เลยประมาณว่าจะเอารถเนี่ยคือไปเก็บบริษัทก่อนแล้วเคลียร์ยังเสร็จคือจะกลับมาใหม่ บัดพอเราขึ้นเอาบัดพอเราลากศพเนี่ยคือเอามาไว้ข้างทางแล้วก็ขึ้นรถเพื่อที่จะขับไปบริษัทครับ รถหนักมากครับ รถหนักอึ้งตึงเลยอุ้ยขนคิงลุก เพิ่นบอกว่า ตอนที่ขับมาคือรถมันเบาเนาะเพราะว่ารถไม่มีน้ำแข็ง บัดพ่อหลังจากที่ว่าเพิ่นลากศพขึ้น ลากศพไอ้ใส่ไว้ข้างทางแล้ว กลับมาเพื่อที่จะขับรถเอาไปบริษัท รถหนักแฮงบริษัทขับรถหนักแฮงเหมือนกับขนน้ำแข็งเต็มลำเต็มคันเลย หนักแฮงอืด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 จนฮอดบริษัทครับ ประมาณว่าขับมาจนแบบมันเสียงดังอืดเหมือนกับขนอีหยังแบบหนักเป็นสิบสิบตันเลยแล้ววะ บัดไปฮอดบริษัทครับ ไปสั่งเพราะว่าปกติเนาะบางคันบางพื้นที่เขาจะสั่งเนาะจะชั่งรถแล้วก็ แบบประมาณว่าจะอันนี้นะ จะชั่งรถเพื่อไอ้รับน้ำหนัก ก่อนเข้าก่อนออกแล้วก็ไปสั่งรถครับรถหนักจริงๆครับ ปานขนน้ำแข็ง ขาไปขามาเข้ากะว่าเนาะ ไอ้ซุ่มพนักงานอยู่หันเข้ากะว่าพี่สิงห์ว่า ให้เอาไปขายน้ำแข็งคือเอาน้ำแข็งกลับมาสินะ พี่สิงห์แล้วก็งงว่าข่อยขายหมดแล้วข่อยมารถเปล่าว่าซั่น เขาก็ว่าเราประมาณนั้นครับ เขาบ่เชื่อเนาะเพราะรถมันหนักแฮงครับหนักเหมือนกับตอนที่ออกไปขายตอนช่วงเช้าเลย เขาก็พากันได้เปิดเบิ่งครับวันนี้พอไปเปิดเบิ่ง ศพอยู่ในรถครับ ขนคิงลุกศพอยู่ในรถน้ำแข็ง คือในความฝันเราคือว่าเราลากศพเอาไปข้างทาง แล้วเราบอกว่าเราสิฟ้าวเอารถไปเก็บเราฟ้าวสิกลับมาแต่ว่าศพอยู่ในรถได้จังไดแล้ววะ อุ้ยเราสั่นเลยครับสั่นเลยสั่นในกรณีนี้คือหมายถึงว่าย่านเราถูกจับ ย่านเราถูกจับเนาะย่านเราแบบว่าเราฆ่าคนตายแล้วก็เอาศพกลับมาด้วยสินะเราย่านแฮง ศพอยู่ในรถ แต่ช่วงที่เปิดดูก็คือพี่สิงห์เป็นคนเปิดดูครับว่าเห็นศพอยู่ในรถ คนที่เปิดก็คือเป็นพี่สิงห์คนเดียวครับเป็นคนที่เปิดแต่คนอื่นไม่ได้เปิดครับ สิ่งที่แปลกก็คือมีศพอยู่ในรถแล้วก็น้ำหนักเท่ากับน้ำหนักน้ำแข็งทั้งคันเลยครับ พี่สิงห์เราย่านครับเราตกใจเราย่านเลยเราฮ้องจนสั่นนะ แล้วก็ปิดรถไว้บัดนี้ แล้วก็มีซุ่มพนักงานซุ่มหยังครับมาเปิดรถเบิ่ง ไม่เจออะไรครับไม่เจออะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่าครับ แล้วก็ไอ้ เลขน้ำหนักครับ ก็กลายเป็นเลขน้ำหนักปกติมานี่ ปกติครับ พี่สิงห์เจอผีหลอกครับ พี่สิงห์เจอผีหลอก แล้วว่าเราฝันส่ำนี้ครับ ฝันแค่นี้เลย เราตื่นขึ้นมา อู้ ผีอำ เราคิดว่าผีอำแน่ๆ ล้านเปอร์เซ็นต์แล้ววะ ขับรถมาเป็น 10 ปีไม่เคยฝันแบบนี้ครับ เราก็เลยว่าเราไปเฮ็ดอีหยังผิดบ่น้อ คือมาฝันแบบนี้แล้ววะ แต่ว่าเราจำได้แล้วว่าเราไปขับรถส่งน้ำแข็งอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งครับ แล้วปวดเยี่ยว อันนี้คือเรื่องจริง คือเราปวดเยี่ยวแล้วเราไปเยี่ยวข้างทางครับ แต่เราบ่ฮู้นะว่ามันเป็นไอ้ศาลเจ้าที่ตายายแบบเก่าๆ บ่ชนะ อุ้ย ขนคิงลุกอีหลี เราก็เลยบอกว่าเราไปเยี่ยว เราปวดเยี่ยวแฮง ก็คือเราไปเยี่ยวข้างทาง แต่ว่าข้างทางนั่นคือมันเป็นข้างทางประมาณป่ากล้วย เราก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจะมีศาลหรือมีหยังนะ อยู่ในไอ้ป่ากล้วย แล้วก็เลยเยี่ยวครับ เราคิดว่านะ เราคิดว่าสิ่งนั้นบ่ ก็เลยเฮ็ดให้ข่อยเอามาฝัน ตัวเลขนะครับเด้อ ตัวเลข มันจะมีตัวเลขเกี่ยวกับรถน้ำแข็งที่ว่าเราขับประจำครับ ที่ว่าเรารับผิดชอบเนาะ มันเป็นตัวเลขที่ประมาณข้างรถนะ เบอร์รถ เบอร์น้ำแข็งของไผของมันสินะ 503 ครับ อันนี้คือเบอร์รถ เบอร์น้ำแข็งของพี่สิงห์ที่เพิ่นขับครับ แล้วก็ทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถที่พี่สิงห์ขับรถทุกวันส่งน้ำแข็ง และก็ขนศพมานำครับในฝัน 4165 4165 เบอร์รถคือ 503 ทะเบียนรถคือ 4165 นี่คือตัวเลขของพี่สิงห์นะครับ กะลองพิจารณาเบิ่งครับ พี่สิงห์ลาวบอกแบบตื่นเต้นแฮงไหน ลาวบอกแบบย้านเลยล่ะ อันนี้คือเรื่องจริงเด้ เรื่องจริงก็คือไปเยี่ยว ไปเยี่ยวจริงๆ ครับ ไปเยี่ยวจริงๆ แล้วกลับมาฝันจริงๆ ผมว่านะ ลาวน่าจะถืกผีหลอกครับ ถืกผีหลอก แต่ว่าผีหลอกจั่งใดก็คือมาขึ้นรถน้ำแข็งว่าซั่น อาจจะมาก็ได้ครับ ตัวเลขนี้คือเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ กะผมก็บอกกับลาวเนาะ ว่าไปใส่บาตรใส่หยังเด้อครับเด้อว่าซั่น ประมาณนั้นครับ เผื่อตัวเลขนี้อาจจะมาก็ได้ครับผม 503 กับ 4165 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ หมานๆ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ